สวัสดีครับ ผม Khobtadum Man ครับ
ก็ ได้มาเป็นเดือนแล้วทำไมเพิ่งได้มาแกะวะเนี่ย
ก็ก็เบอร์หนึ่งเอาแต่ทำงานทำงานอะไรก็ลิงไลท์ลิงไลท์เต็มหมดเลย
วันนี้เราจะมา unbox Love Live Series Official Card Game กันนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อยู่ในสายวงการการ์ดเกมเนี่ยอาจจะได้เห็นกันมาผ่านๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเนี่ย Love Live Series Official Card Game เนี่ยก็คือ Trading Card Game ที่พัฒนาโดยบริษัท Bushiroad นะฮะ บริษัทที่เรารักนั่นเอง ซึ่งคอนเซปต์ของการ์ดเกมนี้เนี่ยจะต่างจากการ์ดเกมหลายเกมที่เรารู้จักกันนะฮะ ในขณะที่การ์ดเกมอื่นๆเนี่ยจะเป็นการนำตัวละครมาสู้กันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ School Idol ที่น่ารักมาสู้กันเนี่ยมันคงจะแปลกๆใช่ไหมล่ะฮะ เพราะว่า Love Live เนี่ยมันคือซีรีส์แห่งความน่ารักนะครับ ทุกคนอยู่กันด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่เคยเศร้าไม่เคยมีปัญหากันนะฮะ จริงๆนะผมไม่ได้โกหก ไม่ได้ตีกันจริงๆ
せつなちゃんの方が大事なの？
ทำให้การ์ดเกมนี้เนี่ยจะเป็นการที่ผู้เล่นนำเหล่า School Idol ตัวละครต่างๆจากซีรีส์ Love Live ทั้ง หก บ้านเนี่ยมาจัดตั้งวงแข่ง Love Live กัน ในรูปแบบของการ์ดเกมและคว้าชัยชนะมาให้ได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถจัด deck ผสมกันได้ โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่า member จะต้องอยู่ในซีรีส์เดียวกันเท่านั้นนะครับ จะให้จิสโตะมาอยู่คู่กับเอมม่าก็ได้ หรือว่าจะให้คาโฮะเนี่ยไปอยู่กับคานอนก็ได้นะครับ มันสามารถจัดผสมกันได้เลย
เราได้กล่องเกมการ์ดนะครับ ทีซี
เลิฟ
จี ของ Love Live มาจาก Kidz and Kitz นะครับผม
ครับชื่อ Love Live Card Game Official
การ์ดเกม Official ผมหลังจากที่เขาทำเกมพังเขาก็มาทำไอ้นี่แทนนะฮะซึ่ง Kidz and Kitz เนี่ยเขาก็ใจดีส่งมาให้เรานะครับ ประมาณ
หลังกล่อง
สามกล่องครับผมมีกล่องหนึ่งอยู่นี่นะครับผมอีกกล่องหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับ เราจะเปิดนี่ก่อน
เปิด starter deck
เปิด Starter Deck ก่อนนะครับ Starter Deck เนี่ยเขาให้มาสองใบ เขาให้มาสองกล่อง
สองสองสองกล่อง
นะครับเขาให้มาสองกล่องก็คือของนิจิกาสกิกับของริเอล่านะครับผมของตาแมนหมายเลขสองเขาจะทำการเปิดของ ของนิจินะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดของริเอล่า คือจะบอกว่า Khobtadum Man หมายเลขหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยอินการ์ดเกมนะ <laughs> ไม่เหมือนหมายเลขสองนะหมายเลขสองเล่นเยอะกว่าผมนะเขาก็จะอธิบายได้ดีกว่าผมหลายอย่างนะ
แต่อ่านแต่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะ
ครับผม ซึ่งจริงๆเราก็ไป research มาแล้วไอ้พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราจะอธิบายในคลิปไปเรื่อยๆนะฮะ นี่คือหน้าตาตัวกล่อง นะผม ถือว่าโอเคนะ
สวยสวย
สวยอยู่นะผมข้างล่างเนี่ยมันก็จะสกรีนมาถึงข้างล่างเลยนะฮะ ข้างหลังเนี่ยก็มี การบอกนะว่ามีการอะไรบ้างซึ่งข้างในเนี่ยสุ่มนะครับเป็น starter deck ซึ่งมันจะสุ่มมาสองใบให้นะครับสองใบ สุ่มว่าเราจะได้การ์ดไหนมาเล่นนะครับ แต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องซื้อ booster pack มาเพื่อสุ่มการ์ดอื่นมาเสริมอยู่ดีนะครับผมเรามาดูของริเอล่ากันก่อนนะครับผม
จะได้อะไรสุ่มไปเลยเอ้ย
เอ้ย
จิสโตะอะ
ในจิสโตะ
เห็นบอกมีสองใบเดี๋ยวมาดูต่อกัน
นี่ครับอันนี้คือเดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อนดีกว่า
สวยนะ
นี่ นี่สวยมันจะเป็นแบบว่ามีปริซึม
เป็นฟอยล์
มันเป็นฟอยล์แล้วมีปริซึมหน่อยนะครับผมโอเคมาครับ
เอ้ย
อุ้ย
สุดไปเลย
ซูมิเละ ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็น พวก
Identity Card
พวกการ์ดการเล่นต่างๆเดี๋ยวให้ดูเลยนี่ครับ มันก็จะมีพวกการ์ดเป็นแต้มเป็นเลือดนะฮะ ส่วนใหญ่นี้จะเป็นเลือดหมด
ใช้เป็น Energy Card
เป็น Energy Card นะครับ ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นเหมือน
เป็นตัวเป็นค่าพลังอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ เป็นค่าพลังนะครับ
เดี๋ยวถ้าแบบถ้าใครสนใจอยากให้พวกเราแบบสอนวิธีเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป research มาเพิ่มนะ
เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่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 มีนี่นะฮะ มันจะเป็น deck มาให้นะครับผม นี่คือพวกการ์ดพิเศษที่มันมีให้นะครับผม นี่ ซึ่งใช้ได้ น่ารักดีนะครับผม อ่า มีของซึมิเระเลน ของคินาโกะ
คินาโกะเออวันที่เราถ่ายวันนี้ก็วันเกิดคินาโกะนะ
มันเกิดคินาโกะนะครับ วันที่สิบ อ่า มีของชิกิ ของ ของ อ่า นัตสึมิ นะครับผม ของวีนอย่างนี้ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย อ่ะ
ไอ้
มีการ์ดนี้ เดี๋ยวให้ ดูนี่ก่อน
life card อ่ะ
อันนี้คือการ์ดเพลง นี่การ์ดเพลงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูใกล้ๆก่อน อ่า
มันก็จะมีกลไกลูกเล่นอะไรของเขานี่แหละ
ใช่
ที่เดี๋ยวต้องมาศึกษากันอีกที
คือจะบอกว่าเขามีไปแล้วนะฮะ ไอการ ไอสอนการเล่นเนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะครับ ไม่มีเวลา
แล้วก็มีนี่มีอันนี้อีกกับการ์ดเสริมเดี๋ยวนี้ความที่เด็ดคือไอ้การ์ดพวกนี้อะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ใกล้หน่อย
นี่นี่นี่ความที่เด็ดคือการ์ดพวกนี้ character เขาวาดใหม่หมดเลยนะเพราะแบบ art พวกนี้เราไม่น่าเคยเห็นมาก่อนใช่ไหม
มันมีบางอันที่วาดใหม่แล้วก็บางอันที่เป็นมาจาก
ซึ่ง
School Fest นะครับ
เราเคยได้เห็นแบบตัวละครใส่ชุดแฟชั่นที่แบบอาจจะไม่ได้เห็นในอนิเมะ
อืม มีทั้ง School Fest สอง
มาใช่ไหม
มีทั้งพวก collab อะไรอย่างนี้มันจะมีรวมๆกันไปนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือการพิเศษ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า อ่า
สวยสวย
ก็ได้มาสองคนนะครับ ชิสโตะกับซิมิเระนะฮะ
เป็น
ต่อมาครับผม
เป็นนิจิ
นิจิ
มาดูว่าได้อะไรได้อะไรเอ้ยคาริน
เฮ้ย ได้คาริน มีความเป็นแฟชั่นมากนะฮะ โอเคควักมา
เป็นใคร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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยใครวะ
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอเค ก็มันจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด เป็น Energy นะฮะ เป็นเมนรุ่นพี่สองคนเลย <laughs> โคตรโหดนะฮะ
อันนี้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 เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดู
อันนี้ไม่ได้ไม่ให้ดู อันนี้มัน
เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีอันนี้
เดี๋ยวนะว่าทีซึ่งเป็น
มันจะเป็นมีทั้งเป็นทั้งคู่มือแล้วก็เป็นสนามเล่นเป็นกระดาษ
อืมนะผม มาดูการ์ดที่เขาให้มาดีกว่า ก็เหมือนกันนะผม เป็นจิบินะฮะ อันนี้ไอโอไดเวอร์ดีว่ามา อันนี้คานาตะ อันนี้เซซึนะนะฮะ
ยุ ศาสนา
อ่า เมนผมเองนะพิมา
ว้าดีนะว้าว้า
นี่นะ <laughs> ก็จะเรียงกันไปนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมาครึ่งหนึ่งนะฮะ มันมาไม่ครบ
มันอยู่อยู่ในนี้อยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
เออมันอยู่อีกนี่นะฮะ ครึ่งหนึ่ง
นี่อันนี้จะมีชิซุกุกับคาซึมิแล้วก็มีอายุมุ
อืม ใช่ ก็จะมีอายุมุ แล้วก็การ์ดเพลงเหมือนกันนะครับ มันจะ มันก็เหมือนกันนะฮะ <laughs> เอาจริง
ส่วนอันนี้ art ตัวละครก็จะเป็น art ตอน season สองนะมีก็เป็นของ unit แต่ละ unit ไป
อันนี้เป็นของแต่ละ unit ไป อ่า
ก็มีครบนะครับของ season สอง
ถือว่าครบถ้วนนะฮะเริ่ม
ครับ
ถือว่าเริ่มเล่นได้อยู่
ก็คือมันคือตามชื่อคือเป็นการ์ด starter
การ starter นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ดีกว่า
แล้วจะเป็นตัวทั้งเป็นทั้งคู่มือแล้วก็เป็นทั้งสนามเล่น
อ่า นี่ครับ นี่คือ นี่คือสนามเล่นนะฮะ คือจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่เข้าถึงง่ายนะครับ มันบอกอะไรเต็มไปหมดแล้ว เกมอื่นเนี่ยเราจะต้องมาเรียนรู้อีกที แต่เกมเนี้ยมันบอกหมดว่าโอเคตรงนี้วางนะ
ใช่
เล่นตรงนี้ ตรงนี้คือฝั่งซ้าย ตรงนี้ฝั่งขวา ตรงนี้ตรงกลาง
จะเห็นว่ามัน
นะครับผม
อ่ะก็แบบอาจจะไม่ใช่การ์ดเกมที่เรารู้จักที่แบบส่วนใหญ่การ์ดเกมมันเอามาสู้ๆกันแต่
ใช่
ไม่จะเอาตัวละคร Love Live มาต่อยกันก็คงแปลกๆนะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแข่งแข่งกันไลฟ์มากกว่า
และ คือถามว่าทำไมมันต้องทำให้มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ คือแฟน อย่างว่าแฟน Love Live มันมีหลาย หลายคนหลายประเภทมาก เขาไม่ได้เล่นการ์ดเกมมาทุกคนนะครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้มันเข้าถึงง่ายนิดนึงนะครับผม นี่คือพระเอกของเราในวันนี้นะครับ
ทีเด็ดเลย
นี่คือ Booster Pack นะครับ แน่นอนว่าเราต้องมาสุ่มกันอีกนะครับ ว่าเราจะได้อะไรเนี่ย นี่คือมันก็จะมีสามบ้านที่เราเห็นในนี้นะครับ มีนิจิ มีลีเอล่า แล้วก็มีฮาซึโนะโซระนะครับ
ซึ่งฮาซึโนะน่าจะเป็นตัวเด็ดเลยแหละเอาตามตรง
ตัวเด็ดเลย เพราะว่า
ไม่เอาเพื่อไว้ก่อน
คือขายอะไรมันก็ได้เงินนะ
ส่วนนี้อ่าจะมีเป็นบอกรายละเอียดว่าใน booster pack เนี่ยถ้าซื้อเหมาเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างนะครับ เป็นเพียงแค่ volume one เท่านั้นนะครับ อันนี้
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดือนเดือนนี้เดี๋ยวจะชุดใหม่จะมาแล้ว
ชุดใหม่จะมาแล้วนะครับ ก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อ่ะ ให้ดูนะครับผม นี่คือซองที่เขาให้เรามานะครับผม
จะมีซองมีเป็นลายสามลาย
สามลายนะครับผมเดี๋ยว
มีคาโฮคานอนกับอายุมุ
เอามาให้ดูให้หมด นี่
ก็เหมือนพวกการเกมทั่วไปแวนการ์ดยูกิอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม เรามีหนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบซองนะครับผม นี่คือให้มาสิบซองครับ หนึ่ง starter pack เราจะลองเปิดทีละ
นี่แพ็ค
ทีละแพ็คดีกว่านะครับ เริ่มจาก
อะไรกันดีครับคุณจะเอาอะไรก่อนดีระหว่างอายุมุอะไร
เริ่มจาก แน่นอนครับ เราเอาจะอันที่แก่สุดนะนิจิ
เอาละ
นี่ครับ
ดูกันดีกว่า
มาดูกัน
จะจะมีกี่ใบนะมันมันมีห้าใบถ้าจำไม่ผิดนะครับของ
เดี๋ยวเราจะให้ดู
ซองหนึ่งมีห้าใช่ไหม
นี่มีห้าใบนะครับผม
เผื่อใบแรกได้เลย
แล้วเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าเราสามารถได้อะไรบ้างนะครับ
เนื่องจากว่าภายในคลิปเนี่ยพวกผมสองคนไม่ได้ตรงได้เตรียมสคริปต์อะไรกันมาเลยนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยจะพูดกันแบบวกไปวนมางงมากนะฮะ ผมก็เลยจะมาขออธิบายแยกดีกว่าว่าการ์ดภายในเกมนี้เนี่ยมันมีกี่ระดับกันแน่นะฮะ การ์ดของ Love Live ที ซี จี เนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆ สิบสาม ระดับนะครับ เยอะมากๆเลย ซึ่งก็จะเริ่มจากการ์ด normal การ์ด rare การ์ด rare plus แล้วก็การ์ด life นะครับ จะเป็นการ์ดที่คุณจะได้มาตามปกติอยู่แล้วนะครับ มันคือการ์ด normal ในการเล่นนะฮะ สูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการ์ด parallel แล้วก็ parallel plus นะครับ ซึ่ง parallel เนี่ยความสามารถเนี่ยจะเหมือนกับ rare กับ rare plus เลยแต่จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะ ในขณะที่ parallel plus เนี่ยจะเป็นชุดพิเศษนะฮะ แต่ความสามารถเนี่ยยังเหมือน rare plus ทุกประการนะฮะ และสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการ์ด secret นะฮะ ซึ่งเป็นการ์ดที่เป็น art ใหม่เลย ความสามารถเนี่ยยังเหมือน rare plus แล้วก็จะมีลายเซ็นตัวละครอยู่ด้วยนะครับ และสูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น parallel energy นะครับ ซึ่งเป็น energy card ที่อัตราการออกเนี่ยแค่หนึ่งใบต่อหนึ่งบล็อกเท่านั้นนะครับ ยากมาก และสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็น parallel energy plus นะครับ ซึ่งอัตราการออกเนี่ยก็จะต่ำยิ่งกว่า parallel energy ทั่วไปอีกนะฮะ ซึ่งมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้การ์ดของเซยูนะครับ และมีโอกาสที่จะมีลายเซ็นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เป็นลายเซ็นสีทองนะฮะ และสูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น Secret Energy นะครับ เป็น Energy Card ที่เป็น art ใหม่เลย art เนี่ยจะเหมือนกับ Secret นะครับ แต่เป็นการ์ดที่เป็น Energy นั่นเองนะฮะ สูงที่สุดเนี่ยก็คือ Love Live Energy นะครับ เป็น Energy Card ที่จะมีตัวอักษรสีชมพูนะครับ ซึ่งหายากที่สุดแล้วนะครับ
พี่จะด้านหลังอยู่มันได้ลุ้นดีนะฮะ
ได้นะ เอ้ย
โทมารินะครับ
ประมาณนี้
ก็มันไม่ได้มันจะไม่ได้ fix นะฮะว่ามันจะต้องได้ของภาคนั้นอย่างเดียวนะครับผม โอเค สอง โอ้
โอ้
โอ้สวยสวยอันนี้ของฮิเมะนะฮะ คือมันเขียน มันเขียนอยู่ข้างล่างนะว่าเป็น N นะครับดูโคตรยากเลย โอเคครับอันต่อไป ปึ๊บโอ้
โอ้
โห
โห
แต่นี้ยังไม่ใช่ลายเซ็นมันยังมีลายเซ็นอีกนะฮะ
วันนี้ถ้ามีลายเซ็นคือแบบอันนี้จะแบบคือ
ลายเซ็นอันนี้คือขายได้โคตรแพงนะครับ
คือพีคเลยรับรอง
อันนี้ของโอนิสกะนัตสึมิอันนี้คนพากย์นะครับเอเอโมริอายะนะครับ
อันนี้ อ่าเป็นระดับความแรง พี อี นะครับ
พี อี อันนี้สวยสวยสวยใช้ได้เลยนะครับผมโอเค ได้แล้วเราได้ถือว่าได้คนหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ คนต่อมาตัวละครต่อมานะฮะปึ๊บโอ้
โอ้โอ
โหอันนี้แร
้
แรเท่าไหร่เนี่ย
P เป็น P
P โอ้อันนี้สะสมแน่นอนนะฮะ
อันนี้สวย อันนี้สวยครับ
โอ้โหสะสมแน่นอนนะฮะเมนซะด้วยแหมตัวต่อมาครับผมปึ๊บ โทมารีนะแต่อันนี้จะพิเศษนะครับเป็น
เป็นฟอยล์
เป็นฟอยล์เป็นเรืองๆนะครับผมอันนี้ความแรระดับ
ระดับ R
ระดับ R นะครับคือแรขึ้นมาโอเคครับมาครับ
มาแล้วครับใบแรก อ่านี่คานาตะนะครับ
โอ้ คานาตะ
เป็น N นะครับนี่
N นี่คืออะไรฮะ <laughs> ไปต่อไปต่อ
normal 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 ส่งชงมาอย่างนี้คุณเล่นยังไงดีเนี่ย
normal ต่อมา โอ้
อ่าคานอนนะครับ
คานอน
อันนี้เป็น N เหมือนกัน
เป็น N เหมือนกันโอ้อันนี้การพิเศษมาแล้วอันนี้สามหกห้า
อ้าว การ์ดเพลง
D
ครับผมอ่า
ครับผม
ได้ข่าวว่าเพลงนี้เพิ่งกลับมาฮิตด้วยเพิ่งกลับมาฮิตเพิ่งกลับมาฮิต
เพิ่งกลับมาฮิตเพิ่งกลับมาฮิตเพราะว่าตอนจบมานะฮะ <laughs> ต่อมา ปึ๊บชิกินะครับ
ชิกินะครับ เป็น P นะครับผม
เป็น P
เป็นเป็นฟอยล์ด้วย
โอเคครับ
โอ้
โอ้
เป็น R นะครับผม R ฟอยล์นะครับดีนะ
เป็น R สวยอยู่สวยอยู่
สวยครับ น่ารักครับ น่ารัก Best Best Girl นิจินะครับ Best Girl นิจิ
ไม่เว้นหน้าเลย <laughs> อันนี้คือผ่านไปแล้วสามอันนี้มาต่อ
อ่ะ มาผ่านมาสองแล้ว
ผ่านมาสองสามสองหนึ่ง ฟึบโอ้อันนี้
อ่า
I ปกตินะฮะ
อุ้ย
เอ้ยหลานจูเหมือนกันนะครับ
หลันจู
ฟึบอ่า
อ่า
อันนี้ เป็นของเพลง Tiny Star นะครับผมเป็นช็อตจากไนเมะด้วยนี่ ฟึบโอ้อันนี้การ์ด
โอ้
P อันนี้การ์ด P นะครับเป็นของหลานจู ฟึบโอ้ฮิเมะนะครับอันนี้การ์ด
อ่ะ
P เหมือนกัน ฟึบอ่าชิกิปกติ
อ่าชิกิปกติปกติ
ฟึบอันนี้
อ่าคานาตะ
คานาตะ
เป็น R plus
R plus R plus เนี่ยก็คือ background เนี่ยมันจะมันจะมีความแบบเป็นฟอยล์นะฮะนะ
แล้วก็จะดูแบบ detail เยอะ
detail เยอะกว่าปกตินะครับ
ไปต่อมา
อันนี้การ์ด P อายุมุ
P นะครับอายุมุ
อ่าการ์ด P เหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
R นี่การ์ด R
คินาโกะนะครับ
ฟึบสองฟึบอ่ะมีการ์ดเพลงยูโทเปียนะครับผมฟึบ
อ่าคัดเพลง โอ
อู้
้
อันนี้ของวีนนะครับเป็นเป็น P นะครับ อันนี้เป็น P ปึ๊บ อันนี้ก็
อายุ ใบเดิมเหรอ
ใบ R นะครับ ไม่ใช่ใบเดิมแต่ว่ามัน
มันคล้ายๆกัน
มันคล้ายๆกัน
โอ้โหโอ
โอ้ โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้ โอ
ทำไมมัน้โหดจัง
โอ้ good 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 good
โอ้โห
โอ้
สวยมาก อันนี้สวยมาก
อ่า
โอ้ โหแต่นี้สวยอยู่นะ อันนี้ R plus นะครับ สวยอยู่ โอ้
โอ้ลีนาอันนี้เป็น P นะครับผม
เป็น P เป็น P ต่อไปก็สุดท้าย อันนี้ของโคซึสึนะครับผมหนึ่งฟึบ ต่อมาฟึบคารินนะครับ ชุดนี้ออกเยอะเหมือนกันนะฟึบโอ้
เมกุมิ
เมกุมินะฮะ อันนี้เป็น R plus R plus เนี่ย เนี่ยสังเกตดูมันจะ background ข้างหลังมันจะมีเป็นฟอยล์ฟึบคารินนะฮะ
ฟอย เฮ้ยชุดไหนอันนี้ไม่เคยเห็นเลยจำไม่ได้
เอออันนี้จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้การ์ด P นะครับผม ต่อไปปึ๊บคานอนนะฮะ
อ่ะอ่าในการเพลง
อ่าอันนี้การ์ดเพลง Solitude Lane นะฮะ โอ้โห
โอ
มาอีกแล้วครับ
้
มาอีกอันนึงนะฮะ อันนี้ของเมกุมิ Dream Believer นะฮะ
พีพี
เป็น P นะครับ สวยโอ้แต่การ์ดแบบนี้นี่ออกออกน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับอ่านี่คารินนะครับนี่เป็นไซที่คนเขาจะชอบเหมา
โอ้คารินนะฮะ เขาเลยชอบเหมากันนะฮะ
บล็อกเหมาบล็อกมากดเปิดทีเดียวเลย
ไม่ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ของอันของไอ้ Love Live ครับ ของ
ส่วนใหญ่ปกติการ์ดเกมเขาจะชอบเหมากันอยู่แล้ว
ชอบเหมากันนะครับ
เหมาบล็อกไว้ก็ถ้าแบบหารหารบล็อกกันหาหาเพื่อนแบบหาการ์ดแบบหารหาเพื่อนแล้วก็มาหารบล็อกกัน
อืม
เหลืออีกกี่อันนะเหลือเหลือเหลืออีกหนึ่งอัน
เหลือหนึ่งอันครับจะสุดท้ายละโอเค อันนี้คินาโกะนะครับ
ชินาโกะมันเกิดเขาเนี่ยวันเนี้ยเขาเลยออกเยอะเขาเลยออกเยอะอยู่
วันเกิดเขาเออ มัน มันต้องให้อยู่ไหนครับอันนี้วันเกิดเขา อันนี้การ์ดเพลง
ไอเพลงเพลง
เพลง Starlight Prologue นะฮะ
สตาร์ไลท์ อ๋อที่มันเป็นเป็นโปรเจกต์ Starlight นี่เป็นโปรเจกต์เกมไปเป็นโปรเจกต์เกมเป็นอนิเมะด้วย
อืม ที่ที่มันบูไตกันนะ
<laughs>
โอ้อันนี้การ์ดของโทมารินะครับ นี่
อ่าคาโฮคาโฮมาแล้ว
โอ้คาโฮ คาโฮมาแล้วนะครับ โอ้โหก็จะได้คาโฮ อันนี้อยากจะลองจากด้านหน้าบ้างฮะ
โอ้โห
โอ้
เปิดมาด้านหน้าเจอเลยอ่ะ
เจอไซยากะเลยนะครับ โอ้ เป็นคู่มาพอดีเลย
เออคู่
ช่วงนี้เขากำลังมาแรงนะเนี่ย ดูดิ เออ มาแล้วปุ๊บ โอ้
โอ้
นาซึมินะครับ ดูดู สวยอยู่ น่าจะเป็นชุดใหม่ของอันนี้นะครับ เพราะผมไม่เคยเห็น อ่า ชิซุกุตัวละปุ๊บ
อา อายุมุ
อายุมุใบสุดท้ายครับ
เฮ้ยจะมาเปล่ามาเปล่ามาไหม
ปุ๊บโอ้ย
ไม่มี
โอเคครับ นี่คือทั้งหมดแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมารวมการ์ดเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่เราเปิดได้นะครับ ประมาณห้าสิบใบ โหที่สุดก็คือนี่ครับ โอนิซึกะนัสึมินะครับ คนพากย์เอโมริอายะนะครับ ถือว่า rare ที่สุดใน deck นี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ rare ที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับอย่างอื่นยังไม่ rare ที่สุด มี rare กว่านี้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลายเซ็น ก็ที่นับกันได้นะครับ ก็พวกการ์ด N เนี่ยมีประมาณยี่สิบใบ การ์ด P เนี่ย P นี้ rare อยู่นะฮะเดี๋ยวดู P กันนี่คือ P เนี่ย rare อยู่นะผมแต่ P เนี่ยได้เยอะ พอสมควรเลยนะดู อันนี้คือการ์ด P นะครับ ซึ่งได้มาเกือบสิบใบนะผม ก็ ถือว่า rare อยู่ นะผมถือว่าโชคดีอยู่ได้มาเกือบสิบใบ ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือ R plus นะครับ ไม่น่าเชื่อวันจีแค่สี่ใบ อันนี้คือการ์ด N
เอาทั่วไป
R ทั่วไปนะครับผม อันนี้คือการ์ด อันนี้การ์ด R นะครับผม R นี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ก็ถือว่าแยกง่ายอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่าอันไหนเป็น R อันไหนเป็น P เนี่ย เราดูได้นะครับผม มันจะมีพวกสัญลักษณ์พวก skill อะไรบอกอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเราก็ต้องมาต้องมานั่งวิเคราะห์กันเองอยู่ว่ามันทำอะไรได้นะครับ
มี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 กลุ่ม
มันมีมันมีกลุ่มแปลไทยอยู่นะครับ
กลุ่ม ก็ลองไปเข้ากันได้นะครับ
ลองไปเข้ากันได้นะครับ
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในคลิปแล้วกัน
ใช่ครับ คือพวกผมเนี่ย ถามว่าเล่นไหมอาจจะเล่นแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้
อืมถ้าถ้าแบบสนถ้าสนใจกันเดี๋ยวจะไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาเล่น
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวลองมาเล่นให้ดูนะครับผม
เราจะมาเล่นให้ดู
คุณจะเห็นได้เลยว่า skill การเล่นการ์ดของผมนี่ไม่ได้เก่งอะไรเลย
เฮ้ยแต่คุณเล่นคุณเคยเล่น
นะฮะ
The Master ผมเนี่ย
ใช่
โคตรเก่าเลยโคตรเก่าเลยยุคนี้คนรู้จักหมดเลย The Master
เออไอ้ลุงนี้น่าเปิด Dinomaster มากกว่า
แต่แต่เดี๋ยวอันนี้เพจอะไรกันแน่วะ
เพจ Dinomaster Thailand
เฮ้ย
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Kidz and Kitz ด้วยนะครับ ที่ส่งทั้ง Starter Deck และ Booster Pack มาให้เราได้เปิดและรีวิวกันสำหรับใครที่สนใจและอยากจะหาซื้อ Love Live Series Official Card Game เนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ โดยที่ Starter Deck เนี่ยจะเริ่มต้นที่ราคาประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาท และ Booster Pack เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ